ถ้าช่วยชาวเขาปลูกพืชที่เป็นประโยชน์บ้าง เขาจะเลิกปลูกยาเสพติด คือฝิ่น ถ้าพวกเราช่วยเขา ก็เท่ากับช่วยบ้านเมืองให้มีความดี อยู่ดี กินดี และปลอดภัยได้อีกทั่วประเทศ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รักษามาตรฐานระดับเพชร ปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ ตั้งอยู่ที่ 54 หมู่ 8 บ้านนากุง ตำบลเขาพระนอน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ โรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดเล็กประจำตำบล เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 119 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน บริหารงานโดย นางสาวกนกพร คำโสภา ผู้อำนวยการโรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม และนางจิราเจต สิริพานิช รองผู้อำนวยการโรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม โรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม ได้ดำเนินงานเพื่อรองรับการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขมาอย่างต่อเนื่อง ตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ บทที่ 1 ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผล และประกาศผลทุกๆสิ้นเดือน มีการสรุปผลทุกภาคเรียน ดำเนินงานนโยบายสถานศึกษาสีขาวปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยผู้บริหาร ครู และผู้ปกครอง มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ดำเนินกิจกรรมร่วมกับเครือข่ายชุมชน เช่น สถานีตำรวจภูธรนากุง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาพระนอน บ้านพุทธรักษา และหน่วยงานท้องถิ่น เนื่องจากโรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม ตั้งอยู่ใกล้สถานีตำรวจภูธรนากุง โรงเรียนได้ทำบันทึกข้อตกลงในการเฝ้าระวังเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข โดยมีโครงการตำรวจประสานโรงเรียน กิจกรรมตำรวจพบนักเรียนหน้าเสาธง จัดขึ้นในทุกๆวันอังคาร เป็นเวลา 5 นาที โดยมีการให้ความรู้เกี่ยวกับบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้นักเรียนในสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลกในวันที่ 31 พฤษภาคม และกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดในวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม มีการจัดเก็บข้อมูลรายบุคคลของนักเรียน มีการประเมิน SDQ ผ่านเว็บไซต์ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยผู้ประเมินมีครู นักเรียน และผู้ปกครอง โรงเรียนดำเนินกิจกรรมร่วมกับสถานีตำรวจภูธรนากุง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาพระนอนบ้านพุทธรักษา ตรวจหาสารเสพติดในสถานศึกษา และมีการจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า และรายงานผลการดำเนินงานในระบบคาทาส และระบบนิสปา 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม มีการกำหนดนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข และมีการแจ้งไปยังหน่วยงานให้รับทราบ มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อดูแลรักษานักเรียนที่มีกลุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข ส่วนในด้านกิจกรรมงานวิชาการ จะใช้ชั่วโมงแนะแนว เพื่อให้คุณครูที่ปรึกษาได้แนะนำ ชี้แจงและให้ความรู้กับนักเรียนในห้องเรียนเกี่ยวกับโทษและภัยของยาเสพติด มีกิจกรรมชุมนุมดนตรีนาฏศิลป์ ส่งเสริมให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่หมกมุ่น และห่างไกลจากยาเสพติด 4. มาตรการการเฝ้าระวัง โรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม มีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน ข้อมูลข่าวสารด้านยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิด 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และจัดห้องปฏิบัติงานโครงการเป็นแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม มีการเผยแพร่การจัดกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ในรูปแบบจดหมายข่าว เผยแพร่ผ่านทางเพจเฟซบุ๊กโรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม และสื่อออนไลน์ช่องทางต่างๆ บทที่ 2 นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ 1. เหตุผล ความจำเป็น ปัญหา หรือความต้องการของโรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ในเขตตำบลเขาพระนอน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นโรงเรียนประจำตำบล จากการรายงานผลการเยี่ยมบ้านของครูประจำชั้น พบว่านักเรียนบางคนมีปัญหาครอบครัว ขาดความรักความอบอุ่น ขาดการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และขาดระเบียบวินัย จากปัญหาดังกล่าว โรงเรียนจึงหาแนวทาง และวิธีการป้องกัน และแก้ปัญหาร่วมกับหน่วยงานราชการอื่น ๆ หรือชุมชน โดยการเฝ้าระวัง การรณรงค์ รวมทั้งการแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา จึงได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2567 โดยโรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม ได้ดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 และได้รับรางวัลระดับเพชร ในปีการศึกษา 2566 ผู้เรียนและบุคลากรในโรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม ทุกคนปลอดจากยาเสพติดร้อยละร้อย ภายในปีการศึกษา 2567 โดยนวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ที่โรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม ได้ดำเนินการในปีการศึกษานี้คือ นวัตกรรมส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ส่งเสริมวินัย ห่างไกลยาเสพติด โดยใช้เขาพระนอนโมเดล โดยมีรายละเอียดและขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ K คือ Knowledge หรือความรู้ การจัดกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ ด้านความรู้ทางวิชาการให้นักเรียนทุกคนได้มีส่วนเรียนรู้ ได้แก่กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยคณะกรรมการต่างๆ ร่วมกันจัดบอร์ดความรู้ หรือป้ายนิเทศภายในห้องเรียนของตนเอง เช่น วันต่อต้านยาเสพติด และวันงดสูบบุหรี่โลก A คือ Activity กิจกรรมสร้างสรรค์ นักเรียนได้เรียนรู้จากกิจกรรมที่ปลูกฝังการป้องกัน ค้นหา รักษา เฝ้าระวังเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ O คือ Organization ความร่วมมือของหน่วยงานทุกๆกิจกรรม ได้รับความร่วมมือกับทุกๆภาคส่วน และหน่วยงานข้างเคียง P คือ Public Mind การมีจิตสาธารณะ การปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสาธารณะ ผ่านกิจกรรมส่งเสริมวินัย โดยโรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม นำหลักบวร บ้าน วัด โรงเรียน หัวใจหลัก พัฒนาชุมชน ตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ในการดำเนินกิจกรรม พานักเรียนลงสู่ชุมชน ช่วยเหลือ และแบ่งปัน A Achievement การมุ่งสู่ผลสำเร็จของงาน ทุกๆกิจกรรมหรือโครงการปลูกฝังให้นักเรียนมีความมุมานะ มีวินัยในการทำงาน เพื่อมุ่งสู่ผลสำเร็จในทุกๆกิจกรรม N คือ Networking การสร้างเครือข่าย โรงเรียนมีการสร้างเครือข่าย และบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับโรงเรียนเครือข่าย O คือ Opinion ความคิดเห็น ทุกๆกิจกรรมโครงการปลูกฝังให้นักเรียนยอมรับฟังความคิดเห็น ในการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว และกิจกรรมอื่นๆ เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมให้มากที่สุด N คือ Nature ความเป็นธรรมชาติ การดำเนินงานตามกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ ทุกกระบวนการดำเนินงานปล่อยให้เป็นไปตามบริบท หน้าที่ ความสามารถ ตามธรรมชาติของนักเรียนแต่ละบุคคล บทที่ 3 ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่าย MOU โรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม ดำเนินงานพัฒนาเครือข่าย กับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการจำนวน 4 สถานศึกษา และมีในส่วนของหน่วยงานอีก 3 หน่วยงาน เครือข่ายที่ 1 โรงเรียนนากุงวิทยาเสริม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 เครือข่ายที่ 2 โรงเรียนหนองกุงราชวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 เครือข่ายที่ 3 โรงเรียนห้วยเตยวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 เครือข่ายที่ 4 โรงเรียนบ้านหนองเสือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 เครือข่ายที่ 5 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพุทธรักษา ตำบลเขาพระนอน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ เครือข่ายที่ 6 สถานีตำรวจภูธรนากุง ตำบลเขาพระนอน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ เครือข่ายที่ 7 เทศบาลตำบลเขาพระนอน ตำบลเขาพระนอน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์